เฮ้ยมีฮ
ไม่มีฮ
เฮ้ยใคร
อมาพี่
อมา
บินมา
มาฮอมาแต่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 
อ่ะ
อ้าว
แต่แต่
เฮ้ย
แต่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 
โค้ช มีตัวลงข้างหลังด้วยระวัง
เฮ้ยก๊อฟเร็วพี่พี่ก๊อฟยิงยังไงอะพี่
เอ้า เออ
โอ้โหตายเลยพี่ก๊อฟพี่
ยิงโดนเขานะ
อยู่ไหน
พี่ก๊อฟ
โอ้โหอยู่ในอยู่ในอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อยู่อยู่นี่อยู่นี่
ระวังนะอย่าเพิ่งน็อกหมดนะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนะระวัง
เพชรอยู่ข้างในหมี
เขามีเซลล์วะ เฮ้ยตาโอ๊ตอยู่ไหนเนี่ย
พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ พี่
อยู่นี่อยู่นี่ตัวนึงเขามาชุบเพื่อนแล้ว
พี่ลง อ่าเดี๋ยวพี่ลงมา
เขามาชุบเพื่อนแล้วเขามาชุบเพื่อนแล้ว เขาชุบเพื่อนแล้วพี่เขาชุบแล้วเขาชุบแล้วพี่ เขาชุบแล้ว เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
อันนี้ ยังไม่ได้ยังจังหวะยังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นน่ะเขาเขาชุบตาโอ๊ตอยู่
วิ่งไปไหนอะ หน้าข้างหน้า
อยู่บ้านพี่ในบ้าน
นี่อีกตัวนึง
เจ็บแล้ว เชียตาย
โอ้โหหมดตี้ ชักดาบเดียวเท่านั้นรู้เรื่อง
อันนี้กล่องใครเป็นกล่องใครในกล่องทองใครเนี่ย
เนี่ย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 นะเอ้ยไม่ใช่ตกใจหมด ไหนวะ ผมโดนยิงคอแตกแต่ไม่เห็น มันไม่ได้บอกทิศเหมือนแต่ก่อนที่อ๋อนี่นี่ อยู่บนเขาอยู่บนเขา
The airdrop is coming.
เขาอยู่บนเขานี่
ลงไปแล้ว
ได้ละ
ไปด้านข้างแล้วลงไปด้านข้างแล้วอ่านั่นนะ
ข้างหน้า
ระวัง
self healing อยู่กำลัง self healing อยู่ฮะกดออกเกม เอ้ยไม่มีกล่องเลยเห็นป่ะนั่นน่ะกดออกเลย
มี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 
ไม่มีกล่องศพ
กล่องอยู่สีม่วง
ใช่ป่ะ ไม่เห็นนะพี่
เห็นสีม่วง
Enemies have been here.
ไหนวะอ๋อโอเค นึกว่ากดออกเมื่อกี้ไม่เห็นกล่อง โอ้วงแรงด้วยพี่
นี่ไงมี
ทันไหมเนี่ย ช่วงนี้เลย ยังไงบั๊กแบบนี้ก็ต้องมีพยาบาลไว้ก่อน <laughs> นี่บอทนี่บอท
โบโลโบ
อุ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ไง
ผมเห็นแล้วง้างดาบแล้วนะแต่ผมโดดไม่ทัน ในบ้านในบ้าน
ทำไม
โอ้ยเชี่ย
ใจเย็นใจเย็นออกมาก่อน
ในวง
ซ้อนไม่ได้
มันจะ
ที่สามสองนะ
สังคมดาบเหรอสังคมดาบเหรอ สังคมดาบใช่ไหม ไอ้เหี้ยเฮ้ยมาติดแล้ว
เป็นเน็ก
โอ้ย เขาเจ็บเหมือนกันพี่เขาเจ็บ
เขาเล่นด่าพี่
ใช่
มีเสียงมีเสียงวิ่งมา
เฮ้ยนั่นกันดั้มอ่ะโอ้โหตัวเบลเลอร์เลย เห็นไหม
เวนแม็ก
ดูบูนั่นเฟนิก
มี มีเสียงรอยเท้าอยู่แถวนี้ป่ะพี่ผมได้ยินเสียงอยู่นะ
นี่ไงนางแคมป์อยู่นะนี่
ฟันดาบ
สวยสวย
นี่ไง
สวยพี่
รู้สึกว่าลูบูไอ
หน้า
ล่วงจีโร่ล่วง
นี่ไงนี่ไงโดนอีกตัวหนึ่ง
ล่วงไปไหนวะ
อยู่ข้าง
อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่โอ้เอา
ล่างมันโดนมาข้างล่าง
บนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เหี้ยแม่งเอ้ยอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนรูบูอยู่ข้างบน
ไป
สวย
เรียบร้อยตายแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงไม่ตาย อ่ะสองสองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบกว่า
Airdrop has been delivered.
โอเคพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โคตรเซ็งเลย เขาอยู่ข้างบนเลยยิงยาก เขาขึ้นไปชุบเพื่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่น่าจะขึ้นไปชูเพื่อน
The safe zone is collapsing.
อ่ายิงกันเองแล้วหรือเปล่านะ
หนี ถ้ายิงถ้ายิงได้ยิงล้มมันนะ คือ เอ บี
โอเคพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้แหละคนนี้แหละ เอ บี ซี ป่ะน่าจะคนนี้แหละ เอ บี ซี อ่ะ
ระวังระวังข้างหลังด้วย
มาแล้วมาแล้วหมี
ป้อมป้อมป้อมระวัง
เกาะแตก
จับหลังหมีจับหลัง
ล่วงยิงขาล่วง
อืม
ยิงขาล่วง
เดินไม่แตะหลังนะ
<laughs>
ยิงอยู่เดินไม่แตะหลังซะ
สเกลใกล้ได้แล้วแต่พี่ยิงอัดลงพื้นเลยตรงกลางเลย
นี่นี่มีโอเดนด้วยนะ
Loot box here.
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่หน้าพี่นี่
อ้าวคนเหรอ
คนคนคน ยังเหลือยังเหลืออีกนะยังเหลืออีกนะ แต่ทำไมอีกตัวหนึ่งสเกลไม่เจอวะ
อยู่ล่างเขาแหละ
Get some rest, soldier.
พาเนี่ย
อยู่นอกวงเหรอ เมื่อกี้พี่สเกลกลางวงเลยนะ ไม่อยู่นอกวงก็ต้องอยู่ที่ตรงที่ไหนที่หนึ่งอ่ะ เวิร์งทางนู้นว่ะพี่ขอบวงฝั่งฝั่ง
นู่นเปล่า นู่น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  ข้างหน้าข้างหน้าหมี
ไหนวะพี่
ข้างล่างอ่ะ
อะ
เล่นกับดักนะ
The safe zone is collapsing.
ออกดิระเบิดออก
เราซ้ายวงนั่นน่ะ
นี่ยิงหยุดให้แล้ว อ๋อบอทยิงกันสามตัวไม่สนครับ ไม่สนคิวไม่สนคิวบอท
Cover me, reloading.
บอทยิงกันอยู่
The airdrop is coming. Enemy vehicle is
บองด้วย
เปิดสองตัว สี่ตัว
Reloading.
สามตัวเอาตัวเดียวนี่ก่อนตัวเดียวนี่ก่อนตรงที่พี่ถืออะ
โดนรถหนึ่งตัว
Use it! Never mind.
Hello my friend เราด้วยดิ my friend
Airdrop.
โหไม่เฟนไม่รอเลยเพื่อน
ตามไป ตามไปเป็นจุก
นี่ไงนี่ไง
ตามไปกันมีมีมีตัวร่อนอยู่มีตัวร่อนอยู่แถวนี้
ไม่เจอสองตัวนี่ไง
หลบอยู่ตาม
น่าน่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นได้ยินได้ยินแล้ว
ตามตึกเต็ม
บอทพี่บอท
นี่อ่ะไฟดีขึ้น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 คิวฟีด
โอ้โหยิงบอดอย่างแม่นเลยเห็นไหม
Changing mag.
ตั้งแต่โดนแท็กเขาฆ่าสิบตัวแล้วนะ
มันมีไอไอในบ้านเนี้ยเขาเรียกอะไรนะเนี่ยในตึกเนี้ย
Location exposed.
ตึกปูนเนี่ย
เอา
วงบีบออกมานอกเมือง อ่าเรียบร้อย
โอ้โห
นี่นี่ตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง
ฟรีดอมฟรีดอมอยู่ในควัน
น่าจะลูบูเปล่าฟรีดอมอ่ะ
ใช่ใช่นั่นสองตัวสองตัวโยกมานี่แล้ว เล่นเล่นคาร์ดได้นั่น อยู่หน้าหน้าหน้าตีนะ
Buy station is currently unavailable.
เนินหลังก้อนหินนั่นแหละ
ไอ้หนึ่ง น้ำดาว
โอ้ยระเบิด
ไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้โหเต็มเลย เห็นตัวเห็นแล้วเห็นสองตัวไม่เห็นบนนี้นี่เจอยังลูกเจอแล้วใช่ไหม เขาชุบกันอยู่เด้อเขาชุบกันอยู่นะ
เวรกรรมกดผิดอีกหาย
เขาอยู่ซ้าย
The airdrop is coming.
ผมโยนระเบิดไปแล้ว โดนโดน
Airdrop has been delivered.
ขอเพิ่งว่า
รูบูล่วง เวแม็กเหรอวะ
นึกว่าลูบูตอนแรก
แปลระเบิดไปแล้ว
โอ้โห
<laughs>
จังหวะแม่ง
มัวแต่ปาระเบิดพี่ก๊อฟ
เออ
ฟันดาบไปไหนจ๊ะ ฟันดาบไปไหนจ๊ะ
จะปาระเบิด